ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของแม่รักทุกท่านนะคะ ค่ะนี่วันนี้คุณแม่มาโปรผ้าค่ะ พวกราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วันนี้แม่ขายขาย สองพันสี่ร้อย นะคะ คุณแม่โปรนะคะ โยนโปรค่ะ นี่สีธรรมชาติค่ะ ค่ะชายคลุยหน้านางห้าตะกอเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะช่วงกลางเป็นสีเทามุกนะคะ สวยค่ะ เป็นลาย ค่ะหยาดผลดาวค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะช่วงกลางนี่เทามุกนะคะ ช่วงไอเชิงที่เป็นชายคุยหน้านางนี่ค่ะ ออกสีเปลือกไข่นะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ราคาโปรโมชั่นสองเม็ด ไปผืนหนึ่งค่ะ ผืนหนึ่งอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ปกติคุณแม่ขาย สองพันห้าร้อย นะคะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วันนี้ค่ะ ชายคุยหน้านางลายลูกแก้วค่ะ ค่ะแต่ว่าเป็นสีธรรมชาติค่ะ มันจะมาแตกต่างกันแต่ละเที่ยวไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะถ้าชายคุยพวกนั้นจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ค่ะ มันจะมีมีหลายแบบนะคะ อันนี้ก็เป็นสีธรรมชาติชายคุยหน้านางนะคะ นี่ค่ะชช่วงกลางนี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีเทามุกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะโปรโมชั่นค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะยาวสองกว้างหนึ่งค่ะอันนี้ก็เนื้อผ้าสวยงามมากค่ะ สองพันสี่ร้อย ค่ะ คุณแม่โปรถ้าไม่โปรขายใส่คนเดียวไม่หมดนะคะ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยหน้านางห้าตะกอสีธรรมชาตินะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะงานผ้าไหมสวยงามมากค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ โดดเด่นดูดีมากค่ะ ลายนี้ก็สวยนะคะ ค่ะเป็นลายดอกกุหลาบค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะ สองพันสี่ร้อย บาท เนื้องานสวยงามมากค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้า เป็นลายนี่เป็น <coughs> ขอโทษนะคะ เป็นสีเปลือกไข่ค่ะ นี่ก็สีธรรมชาติค่ะ ลายดาวค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช่างน้อยตามมาค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ส สองพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ ช่วงล่างช่วงกลางนี่ก็สีธรรมชาติมองเห็นก็เอาดอกอัญชันย้อมนะคะ ถ้าดอกอัญชันย้อมจะออกโทนสีนี้ค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนสีธรรมชาติค่ะ สองพันสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นแม่โปรนะคะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ลายดาวค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ งานนี้ค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ สองพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ภาพไอโปรโมชั่นค่ะ เนื้อผ้าหนางานเนื้องานหนามากค่ะ ดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะ นี่ก็ลายเต่าน้อยค่ะ ช่วงกลางก็ม่วงชมพูนะคะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันสี่ร้อยบาทค่ะ งามเลือหลายค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ สองพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ลายเต่าน้อยนะคะ ค่ะ สองพันสี่ร้อยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าอันนี้ค่ะ แม่โปรโมชั่นค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ เป็นนี้โปรค่ะ เป็นชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ อันนี้ลายกุหลาบพันปีค่ะ อันนี้ยกขีดชายคุยหน้านางยกขีดเม็ดพริกไทยนะคะ สีครามค่ะ ลายกอไผ่นะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่น สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปี ความยาว สองเมตรกว้าง หนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าท่านจะเอาไปเป็นไอค่ะ จะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอนะคะ ค่ะ ลายกอไผ่ค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ นี่ก็เป็นลายดอกชบาค่ะ ผืนผ้าออกโทนสีชมพูนิดหนึ่งนะคะ สีพาสเทลนะคะ ค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ เนื้องานหนามากค่ะ เนื้อผ้าหนาค่ะ ค่ะ สองพันสี่นี่ค่ะ ถือว่าถูกมากนะคะ ค่ะราคาพวกนี้เป็นราคาย่อมเยาค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะเป็นผ้าชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ อันนี้ลายอันนี้ค่ะลายลิซ่าค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะลายลิซ่านะคะ ค่ะสีฟ้าครามค่ะเป็นสีครามนะคะ สองพันสี่ร้อย เป็นราคาโปรโมชั่นค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะเป็นสีฟ้าครามค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะ ค่ะเนื้องานหนามากค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ